แข่งขันเชียร์ลีดดิ้งอายุ 12-18 ปีดิวิชั่น 1 นะครับ มาจากสโมสรโรงเรียนพระแก้ววิทยา PKC เชียร์
Flip the switch, turn on the world.
Switch, turn on the world.
PKC.
PKC เชียร์ โอ้โห สุดยอดครับ จะเห็นได้ว่านะครับสนามในรอบนี้นะครับเป็นประเภทการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งนะครับจะมี skill ของท่าที่เพิ่มมากขึ้น ยากมากขึ้นนะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องมี supporter ไว้คอย support นะครับไม่ให้ นักกีฬาได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาด้วยนะครับ นอกจากฟอร์แล้วเรายังมี supporter ให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับสำหรับทีม ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ ผมจะขอเน้นย้ำเรื่องทรัพย์สินมีค่านะครับ ทรัพย์สินมีค่าทุกคนเก็บติดตัวไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่า จะได้ปลอดภัยนะครับผมเก็บทรัพย์สินสิ่งของมีค่าไว้ด้วยนะครับ ดูบุตรหลานของท่านนะครับ เล่นแล้วรบกวนเก็บด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยว